บะ มะระขี้นก แซ่บพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ขออนุญาตค่ะ กินดิบกินดายก่อน ก้อยขมค่ะ แซ่บๆ นำกัน ผักคุณเลิศ กระเทียม บักพริกสด มีอัน 30 กีบเนาะค่ะ ตับ ผักนี่เก็บเอาอยู่เฮือนเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง คำเขา แซ่บ ผู้ใดบ่กินน่ะ บ่แนะนำเด้อค่ะเด้อ อิหล่าพากินนี่ กินมาแต่ใดผาใดค่ะพี่น้องค่ะ จุ่มบาดเล่น หอมอีหลีพี่น้อง คำใหญ่ๆ จั่งซี้ล่ะ บักพริก เมนูมักค่ะ แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย แซ่บจ้ะพี่น้อง ผู้คนมากินนะคะ กินจั่งใดก็แซ่บนะพี่น้อง เอา ข่อยแค้น กาแฟค่ะ กาแฟที่ดื่มอยู่นี้นะคะ พี่น้องคะ เป็นกาแฟ B7 กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ พี่น้องคะ สำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพ ควบคุมความดันนะคะ พี่น้องคะ เบาหวาน ลดน้ำตาลในเลือด ไขมัน คอเลสเตอรอลนะคะ พี่น้องคะ ย้ำว่าช่วยลดน้ำตาลในเลือด ไขมัน คอเลสเตอรอล ความดัน เบาหวานด้วยพี่น้องคะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ พี่น้องคะ ซื้อวันนี้ 6 กล่อง อีหล่าแถมชุดแก้วให้อีก 1 ชุดแบบนี้นะคะ พี่น้องคะ ในราคาเพียง 1,000 บาทเท่านั้น ส่งฟรีปลายทางฟรีนะคะ พี่น้องคะ ปกติ 6 กล่องนี้นะคะ รวมส่งอยู่ที่ 1,580 บาท เอาไปเลยพี่น้องคะ 6 กล่องได้ฮอดแก้ว 60 ซอง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ พี่น้องคะ แล้วก็อีกหลายท่านนะคะ นอกจากช่วยในเรื่องของควบคุมความดันเบาหวาน กาแฟ B7 เนี่ยช่วยในเรื่องของควบคุมน้ำหนักด้วยนะคะ มันจะช่วยลดน้ำตาล ลดไขมัน คอเลสเตอรอลอย่างที่บอกนะคะ กินเป็นประจำต่อเนื่องน้ำหนักจะลดลงค่ะพี่น้องคะ มีรีวิวนะคะ หลากหลายมากเลยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ แต่ว่ายืนหนึ่งเนี่ยในเรื่องของสุขภาพนะคะ ความดันแล้วก็เบาหวานเด้อพี่น้องเด้อ ครองใจลูกค้ายาวนานมา 6 ปีเต็มแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บ แซ่บพี่น้องเอ้ย ของดิบนี่มักคัก โหระพา พุ้นน่ะ แซ่บคัก เขาเอิ้นว่ากินจริงกินจัง เว้ย คนมักเนาะ คักอยู่ ข้าวเอามาบักหลาย เหลือส่ำนี้ล่ะ <laughs> บ่แซ่บให้มันรู้ไปพี่น้อง เมนูนี้นะพี่น้อง คนที่เขาชอบกิน เขาก็แซ่บนะพี่น้อง คนที่เขากินเป็น แต่ว่าคนที่กินบ่เป็นเพิ่นก็บ่แซ่บนะคะ อิหล่าพากินบ่แนะนำให้กินเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อิหล่าพากินเนี่ยเป็นคนกินแบบนี้อยู่แล้วนะคะ กินมาแต่ใดพัดใดนะพี่น้องค่ะ ถ้าใครอยากลองก็เอาแนะนำไปคั่วเอาเด้อค่ะ ให้มันสุกกินเด้อค่ะพี่น้องค่ะ การกินดิบกินซอยจุ๊ไม่ใช่ประเพณีและไม่ใช่วัฒนธรรมนะคะ ย้ำอีกครั้งเด้อ เป็นความชอบส่วนตัวส่วนบุคคลนะคะ พี่น้องค่ะ แนวมื้อนี้นะ มักไผมักมันพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า